ส่งเสียงดังๆมาครับ WeTV Global Brand Ambassador จ้าวลู่ซือ ขออนุญาตเข้าไปพูดคุยด้วยเล็กน้อยนะครับ เชิญเลยครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันคือนักแสดงจริง Oh, you don't understand?
You got it.
Really?
You got it right.
ฉันคือ
ฉันชื่อ
ลูซี่นักแสดงจริงค่ะ
ได้ไหม เข้าใจไหมครับ เข้าใจเก่งมาก
ขอขอบคุณ VTVT เชิญฉันมากรุงเทพฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เข้าร่วมงานนี้ <laughs> Okay, let's go on. ยินดีที่ได้พบกันขอบคุณนะคะ
สุดยอด
And finally, okay, last one. ขอบคุณแฟนคลับชาวไทยที่อยู่เคียงข้างและสนับสนุนฉันตลอดเวลารักทุกคนนะคะ <laughs> Okay.
โอ้โห ส่งเสียงดังๆหนึ่งครั้งครับจ้าวลู่ซือ你很棒
我真的。
非常棒。
Sure. อ่าฮะสวัสดีค่ะทุกคน ฉันคือลูซี่นักแสดงจริงค่ะขอขอบคุณเวทีเชิญฉันมากรุงเทพฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เข้าร่วมงานนี้ยินดีที่ได้พบกันขอบคุณนะคะ Okay, sorry, sorry, sorry. 还有一句。
Sorry, sorry. ขอบคุณแฟนคลับชาวไทยที่อยู่เคียงข้างและสนับสนุนฉันตลอดเวลาร้อยทุกทุกนะคะรักทุกทุกคนร้อยทุกทุกคนนะคะรักทุกทุกนะรักทุกทุกคนนะคะรักทุกทุกคนนะคะ好，爱你。爱你。
สองฝั่งสลับกันเอาฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นเสร็จเดี๋ยวฝั่งนู้นเสร็จแล้วฝั่ง
Oh, there?
再往旁边一点。